สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เสนอ ในอินสตาแกรมของ Djpoom ภูมิใจตั้งสง่า ประกาศไว้ชัดเจนว่าไม่ต้องมาตามผม เพราะผมเองก็ยังไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน แต่กระนั้นยอด follower ก็สูงกว่า 350,000 ราย ซึ่งเขาได้ใช้ช่องทางนี้เอง เริ่มต้นสร้างธุรกิจการขายอาหารออนไลน์ขึ้นมา
ตอนที่จะทำธุรกิจเนี่ย เพื่อนด่ากันเช็ดเลยแบบขับ Lamborghini อยู่ในวงการมา10 กว่าปี มาขายข้าวกล่องข้าวแกงเหรอวะ ผมเชื่อทุกวันนี้ยอดขายผมไม่ได้แพ้ร้านอะไรเลยในอารีดีไม่ดีทองหล่อหลายร้านอาจจะสู้ผมไม่ได้ด้วยซ้ำ
งานดีเจและพิธีกรของเขามักต้องถอดเสื้อโชว์รูปร่างอยู่บ่อยๆ Djpoom จึงต้องออกกำลังกายติดต่อกันมากว่า 20 ปี
สักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะเอาจริงๆจังๆสักปีนึงแล้วอยากจะดูว่าร่างกายเราเนี่ยมันไปถึงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจ สมัคร online coaching กันนะครับกับโค้ชชื่อโอมาเวนจูรา
สิ่งที่ได้มามากกว่าโปรแกรมการ training เขาได้โปรแกรมการกินมาด้วย หลักการง่ายๆก็คือห้ามอดอาหาร แต่ให้กินอย่างมีสติ ท่องเอาไว้เลยนะครับ ว่าโปรตีนเป็นพระเอก คาร์โบไฮเดรตเป็นพระรอง ส่วนไขมันก็คือตัวที่ร้ายกาจที่สุด
ผมทำงานจาก IG เยอะก็จะมีพวก Product Endorsement ที่จะให้ผม ลงสินค้าให้เขารูปหนึ่งเขาจ้างเราเนี่ย 50,000 บาท 80,000 บาท แสดงว่าเขาต้องขายได้เยอะกว่านั้น เขาต้องขายได้เป็นหลักแสนพอมานั่งคำนวณดูง่ายๆเนี่ยวันละภาพอาทิตย์ละ3วันก็พอละไม่วันละภาพหรอกก็มีมูลค่าอาทิตย์ละ 300,000 เดือนละ1.2 ล้านปีละ14ล้านกว่าเรามานั่งคิดดูถ้าเกิดมีคุณค่าทางการตลาดอยู่14ล้านบาทเนี่ยถ้าเราลงทุนกับ Product อะไรที่ดีที่เรารักที่เราชอบ แล้วทุนไม่ได้สูงมากเนี่ย เราเจ๊งเนี่ยเราโง่มากเลยนะ Six Pack is made in the kitchen ครับ
เขาเริ่มต้นด้วยการลองลงภาพอาหารใน Instagram เขียนว่าอยากลองเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์ จะทำอาหารสุขภาพขายเซตละ 1,000 บาท มี 10 กล่อง แค่เขียนเท่านั้นมีคนสั่งมา 65 ออเดอร์ เขาไปซื้อไก่ซื้อผักมานั่งสับนั่งผัดกับแม่บ้านทั้งคืน สุดท้ายทำได้เพียง 35 ชุด ที่เหลือต้องโอนเงินคืน เขาตัดสินใจว่าเลิกทำเลิกขาย แต่ในวันนั้นเองน้องชายแท้ๆของเขาก็เดินเข้ามาบอกว่า
โอ้ สำหรับรูปแรกวันแรกเลยเนี่ย 35,000 แต่ว่าถ้าเกิดทำออเดอร์ได้เต็มที่เนี่ย 65,000 ก็เดือนละ2ล้านนะ
สัปดาห์ต่อมาก็เปิดขายอีกครั้งร่วมกับน้องชาย คราวนี้จริงจัง เขาต้องหาสถานที่เพื่อสร้างครัวขนาดใหญ่ และใช้คนทำครัวมากกว่าเดิม เพราะยอดสั่งอาหารสูงมาก สูงขนาดต้องใช้ไก่สัปดาห์ละ 2 ตัน
พวกกระเทียมเจียวทั้งหลายของเราทั้งหมดเนี่ยหอมเจียวก็ทำมาด้วย การใช้ Air Fryer นะครับทุกอย่างพอโดนน้ำมันปุ๊บจะกลายเป็นของที่แย่ทันที
ยุคแรกเขาให้ลูกค้ามารับอาหารเอง ตอนหลังเริ่มใช้การขนส่งโดยมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และด้วยแท็กซี่ ปัญหาก็เกิดขึ้นหลายรูปแบบ จนกระทั่งต้องใช้ Grab Taxi ที่สามารถ track ติดตามรถขนส่งของด้วย GPS
ตอนนี้เราก็มี 10 สาขา สาขานี้เป็นเหมือนกับ kiosk มากกว่า เป็น outlet ครับ คือลูกค้าบางทีเดินทางไกลหรือว่าค่ารถไกล เราก็เลยไปทำ kiosk
ภาพธุรกิจกว้างๆในปัจจุบันของ Djpoom ก็คือ เขาขายผ่านออนไลน์แทบทุกช่องทาง และตอนนี้ก็มีเว็บไซต์ www.djpoommenu.com และมีแอปพลิเคชัน Djpoom Menu จะสั่งให้ไปส่ง หรือจะไปรับตาม kiosk สาขาต่างๆ ก็ได้
กราฟเราจะเป็นอย่างนี้นะวันจันทร์จะสูงแล้วมันก็จะไล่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 ลงมาจันทร์อังคารเราก็จะอยู่ตกเป็นหลักแสนนะครับ
เป็นดาราแล้วจะมาทำธุรกิจขายข้าวกล่องข้าวแกง เพื่อนที่เตือน Djpoom ในวันนั้น คงต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วล่ะครับ ช่วง SME Tips
มันคล้ายๆกับการแข่งปีนเขา แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครขึ้นถึงสูงสุดแล้วชนะ คนที่ชนะเนี่ยคือคนที่อยู่จุดสูงสุดได้นานที่สุด
สสว เชื่อมโยงนโยบายรัฐ เพื่อความสำเร็จของ SME อย่างยั่งยืน